สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับ ช่องทีเด็ดมวยไทย ภูมิใจนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนการชั่งและก่อนเกมการแข่งขันศึก True4U มวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม 2565 นะครับ ก่อนจะไปเข้าวิเคราะห์วิจารณ์ครับ ขอฝากนะครับ มวยพักยก 118 ครับเรทราคาดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย 5% นะครับ เล่นง่ายสมัครง่ายครับ เพียงแอดไลน์ @pk118 @pk118 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ เป็นการพบกันระหว่างพลอยอภิชาติสจ.โต้งปาจีนนะครับ เจอกันกับคู่ปรับเก่าน้ำพุไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมครับในพิกัด 105 ปอนด์ สำหรับพลอยอภิชาติสจ.โต้งปาจีนนั้นครับ ปีนี้อายุ 15 ปีสูง 165 เซนติเมตรนะครับ เป็นมวยจากนครราชสีมานะครับ เป็นทรงสไตล์การชกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องวงนอกเตะต่อยแรงวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นฉลาดเหลี่ยมเชิงดีออกอาวุธรวดเร็ว หน้าเสือแข็งนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเพชรเดือด VK เขาใหญ่ครับ เอาไว้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 นะครับ ต่อยไว้100 ปอนด์แล้วก็มีชนะคะแนนเขมรขาวสจิตประเสริฐครับที่เวทีมวยรังสิตครับเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2565 นะครับต่อยไว้100 ปอนด์แล้วก็ล่าสุดสดๆร้อนๆครับแพ้คะแนนคู่ปรับในครั้งนี้ครับน้ำพุไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมครับเอาไว้ที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ต่อยไว้ในเวท 104 ปอนด์ครับส่วนคู่ชกครับเป็นคู่ปรับเก่าเจ้าประจำครับน้ำพุไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมครับปีนี้อายุ 18 ปีสูง 162 เซนติเมตรเป็นมวยจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับซ้อมที่ค่ายมวยไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมทรงการชกก็เป็นมวยจังหวะฝีมือดีมีทั้งนอกมีทั้งในครับเหลี่ยมเชิงดีเตะขวาต่อยขวาแม่นคมแรงฟันศอกอันตรายนะครับในมีขวางหน้าดันแทงดีนะครับแล้วก็เคยชนะมาครับช่วงนี้ฟอร์มกำลังสดกำลังแรงครับนักคะแนนดอกไม้ไฟไมอามี่คอนโดบางปูเอาไว้ที่รังสิตครับ 3 กันยายน 2565 เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2565 ครับต่อยไว้ในพิกัด 103 ปอนด์แล้วก็มาชนะคะแนนครับขุนพยัคฆ์พอหลักบุญ 29 กันยายน 2565 ครับที่เวทีมวยราชดำเนินต่อยไว้ในเวท 106 ปอนด์แล้วก็ล่าสุดครับชนะคะแนนพลอยอภิชาติสจ.โต้งปาจีนครับที่เวทีมวยรังสิตครับเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ต่อยไว้ในเวท 104 ปอนด์นะครับ คู่นี้ครับเลนล่วงหน้าคาดว่าจะเปิดที่น้ำพุครับซึ่งเป็นมวยเคยชนะมานะครับน่าจะเป็นต่อในราคาประมาณ 5-4 นะครับ คู่นี้ครับเป็นมวยทรงสไตล์เดียวกันดาวรุ่งรุ่นใหม่ครับพลอยอภิชาติได้เปรียบรูปร่างสูงใหญ่ยาวกว่านิดหน่อยส่วนน้ำพุนะครับก็จะได้เรื่องของกระดูกประสบการณ์การผ่านมวยนะครับเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยดีกว่าครับมุมมองทัศนะผมครับชอบไปที่น้ำพุไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับคาดว่าจะย้ำแค้นเอาชนะพลอยอภิชาติสจ.โต้งปาจีนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่ที่ 2 การถ่ายทอดสดครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าพญาไฟสจิตพัฒนาหรือว่าเจ้าพญาไฟสิงห์เนวินกาฬสินธุ์เจอกันกับเจ้าพญาเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่ง ในพิกัด 111 ปอนด์นะครับเจ้าพญาไฟสจิตพัฒนาปีนี้อายุ 16 ปีสูง 160 เซนติเมตรเป็นมวยจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับถนัดซ้ายทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับทรงสไตล์การชกก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักแรงทุกลูกหลักเหลี่ยมฝีมือดีเตะซ้ายต่อยซ้ายแม่นคมรุนแรงนะครับวงในก็สอดในไล่แขนกดแขนแทงฟันศอกคมอาวุธหลากหลายหน้าเสือดีฟอร์มหลังครับชนะคะแนนหลานย่าโมววัฒนะเอาไว้ที่เวทีมวยรังสิตครับเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 นะครับต่อยไว้ในเวท 111 ปอนด์ครับแล้วก็มาแพ้น็อกยก 2 มังกรเพชรปอมวลชัยครับที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นะครับต่อยไว้ในเวท 106 ปอนด์ล่าสุดก็มาชนะคะแนนครับกาก้าสิทธิ์ไทยแลนด์ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2565 ต่อยไว้ในเวท 112 ปอนด์นะครับคู่ชกครับเจ้าพญาสิทธิ์กับเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งปีนี้อายุ 16 ปีเท่ากันครับส่วนสูง 170 เซนติเมตรครับเป็นมวยจากจังหวัดชัยนาทถนัดขวาทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมเดินเตะต่อยนำทางนะครับวงในล็อกลัดเด้งตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงนะครับ แล้วก็ จะได้เปรียบเรื่องรูปร่างนะครับฟอร์มหลังก็สดใสทีเดียวครับมีชนะคะแนนจากเพชรสิทธิ์ธงยศนะครับ 23 เมษายน 65 ที่เวทีมวยลุมพินีต่อยไว้ในเวท 108 ปอนด์ชนะคะแนนเพชรน้องฟาร์มจากติ๊กอุบลนะครับที่เวทีรังสิตเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2565 ต่อยไว้ในเวท 111 ปอนด์นะครับล่าสุดเลยครับก็พลิกเอาชนะคะแนนยอดเอกชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 ต่อยไว้ในเวท 111 ปอนด์นะครับคู่นี้ครับเลนล่วงหน้าผมคาดการณ์ว่าจะเปิดที่เจ้าพญาไฟสจิตพัฒนานะครับเป็นต่อในราคาราวๆประมาณ 11-8 เนื่องด้วยเป็นมวยคนจัดจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงดีกว่านะครับ เจ้าพญาไฟครับจะได้เรื่องของหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยหน้าเสือนะครับบรรยากาศจะดีกว่าเพราะว่าเป็นมวยคนจัดนะครับแต่รูปร่างจะไปลองส่วนเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับจะได้เปรียบเรื่องในเรื่องของวงในนะครับเหนียวแน่นกว่ารูปร่างใหญ่โตกว่าสูงใหญ่ยาวกว่านะครับคู่นี้ครับทัศนะผมออกลองไปที่เพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งครับจะอาศัยความใหญ่ความยาวและวงในที่เหนียวแน่นกว่าครับบทเบียดเอาชนะเจ้าพญาไฟสจิตพัฒนาได้ท้ายๆนะครับต่อกันที่คู่ที่ 3 ของการถ่ายทอดสดครับเป็นการพบกันระหว่างเชนเพชรนาคาเจอกันกับเพชรเมืองสวงชอโชคเจริญ 98 ฟาร์มในพิกัด 127 ปอนด์นะครับเชนเพชรนาคานะครับปีนี้ 24 ปี สูง 167 เซนติเมตร เป็นมวยจังหวัดกาฬสินธุ์ถนัดซ้าย ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรนาคานะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับ มีทั้งนอกมีทั้งใน ในก็ปล้ำตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ สลับกับขวางหน้าดันแทงต่อยหมัดฟันศอกคม หัวจิตหัวใจดีฟอร์มกำลังสดนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนกอไก่เล็กมรัตนบัณฑิตนะครับ ที่เวทีมวยรังสิต 26 กรกฎาคม 2565 ต่อยเอาไว้ในเวท 127 ปอนด์ครับ แล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับอีสานเหนือโชติบางแสนที่เวทีรังสิตเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ต่อยไว้ในเวท 127 ปอนด์ ล่าสุดเลยก็ชนะคะแนนยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับ ที่เวทีมวยรังสิต เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ต่อยไว้ในเวท 127 ปอนด์ คู่ชกครับเพชรเมืองสวงศิษย์ดอนคิงเดิม หรือว่าเพชรเมืองสวงชอโชคเจริญ 98 ฟาร์ม มวยจากกาฬสินธุ์นะครับ เป็นมวยเก่าเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงจังหวะฝีมือครบเครื่อง เน้นตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงนะครับ เตะต่อยรุนแรงเหลี่ยมเชิงฝีมือดี สมองมวย IQ ดียืนมวยแน่นครับในมีขวางหน้าล็อกลัดกดแขน ฟันศอกเด้งตีดีนะครับหมัดศอกคม แต่จะติดทรงถอยไปนิดนึงครับ หยุดไปนานหายไปนานแต่ว่าเคลื่อนไหวที่ต่างจังหวัดเอาไว้แล้วนะครับสองไฟต์มีชนะน็อกยก 4ก้าวไกลอีสานไฟติ้งนะครับที่ ไดโนไฟจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 นะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรกลางนาสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับ ที่กาฬสินธุ์สนามมวยเมก ไดโนไฟนะครับ เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2565 นะครับ วันนี้ครับคาดการณ์นะครับ ผมคาดว่าจะเปิดที่เชนเพชรนาคา ซึ่ง เคลื่อนไหวประจำนะครับ เคลื่อนไหวประจำมีรายการต่อยต่อเนื่องนะครับ น่าจะเปิดเอาไว้ที่ ประมาณเชน 19 นะครับ มุมมองทัศนะผมชอบไปที่เพชรเมืองสวง ชอโชคเจริญ 98 ฟาร์มครับ ชอบในความเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยดีกว่านะครับ น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเชนเพชรนาคาไปได้ท้ายกันที่คู่เอกการถ่ายทอดสดเป็นการพบกันระหว่างนาคราชเพชรนาคา เจอกันกับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับ นาคราชเพชรนาคานะครับ หรือว่าเดิมๆก็เจ้ามรกตคมสายไหม ปีนี้ 28 ปีสูง 170 เซนติเมตร เป็นมวยจากนครศรีธรรมราชถนัดขวาทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรนาคานะครับทรงสไตล์การชกก็เป็นมวยเข่าอาชีพหลังๆมี ผ่อนหนักผ่อนเบานะครับ ขวางหน้าค้ำแทงแรงบู๊ดุดันศอกสวนแรง แทงเข่าแหลมเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงผ่านเบอร์ดีเจอเบอร์ใหญ่มาเยอะนะครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนนะครับดีซูเล็กบิวเจซีที่เวทีมวยรังสิต 8 กรกฎาคม 65 124 ปอนด์แพ้นกยก 3 ให้กับยอดธงสจต้งปาจีนที่เวทีมวยรังสิตนะครับ 16 สิงหาคม 65 ต่อยไว้ 128 ปอนด์แล้วก็ล่าสุดแพ้คู่ชกในครั้งนี้ครับ เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับที่เวทีรังสิตเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2565 ก็ครั้งที่แล้วต่อยกันไว้ 126 ปอนด์นะครับ ส่วนเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามก็เป็นมวยเก่าเก๋าเกมต่อยมาเยอะต่อยมานานนะครับ ปีนี้ 28 ปีสูง 165 เซนติเมตร มวยจากสารคามถนัดขวาซ้อมที่ค่ายมวยดาบรันสารคามนะครับทรงสไตล์การชกก็เป็นมวยอาวุธมีทุกลูกนะครับ นอกได้ในดี เดินสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับ วงในเข่าในรัดตีเหนียวแน่นเก๋าเกมหน้าเสือดีพอกันนะครับ ฟอร์มหลังก็ถือว่าสดมากๆยังไม่แพ้ใครนะครับ มีชนะคะแนนฉายแสงมวยเด็ด 789 ในศึกเพชรสุภานันท์นะครับ 8 สิงหาคม 65 ต่อยไว้ 127 ปอนด์แล้วก็มาชนะคะแนนเฉียบขาดปอพงสว่างครับ 1 กันยายน 65 ที่ราชดำเนินต่อยไว้ 127 ปอนด์ล่าสุดก็ชนะคู่ชกครับนาคราชเพชรนาคาที่เวทีมวยรังสิตครับ 4 ตุลาคม 2565 ต่อยไว้ 126 ปอนด์นะครับ คู่นี้ก็เป็นการรีแมตช์แก้มือกันนะครับพิกัดเดิม 126 ปอนด์นะครับ นาคราชได้เข่าในเหนียวแน่นนะครับ ส่วนเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามได้ความหลากหลายนอกในดี อาวุธหนักแรงทุกลูกคู่นี้ครับเลทค่าการผมว่าจะเปิดที่เพชรนิรันดร์เป็นต่อในราคาราวๆประมาณ 5-4 ก็ยังชอบคนที่เคยชนะมาครับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามจะเป็นฝ่ายเอาชนะครับนาคราชเพชรนาคาไปได้นะครับ ฝากแฟนหมัดมวยด้วยนะครับที่มาชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องทีเด็ดมวยไทยด้วยนะครับ คลิปนี้ใครมาฟังขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ